นายอุทัยวันยาว ชาวบ้านคำบอนตำบลยางอุ้ม อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์กำลังเดินเก็บถั่วฝักยาวที่กำลังให้ผลผลิต เพื่อนำไปรับประทานและส่วนหนึ่งก็นำไปขายให้กับชาวบ้านในหมู่บ้าน โดยนายอุทัยวันยาวได้กล่าวว่า ตนได้ปรับพื้นที่บางส่วนไม่ถึงไร่มาปลูกพืชผักสวนครัวหลากหลาย หนึ่งในนั้นก็คือถั่วฝักยาว โดยเริ่มแรกก็ทำการเตรียมดินด้วยการไถปั่นดินก่อน จากนั้นก็นำเมล็ดพันธุ์ถั่วฝักยาวมาปลูก โดยใส่เมล็ดลงไปในหลุมหลุมละสามเมล็ด ระยะห่างต่อหลุมประมาณแปดสิบเซนติเมตร เมื่อถั่วฝักยาวเริ่มเจริญเติบโต ก็นำไม้ไผ่มาทำเป็นซุ้ม และก็นำตะข่ายมามัดใส่กับซุ้มไม้ไผ่ เพื่อให้ถั่วฝักยาวได้เลื้อยเกาะขึ้นไป ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนครึ่ง ถั่วฝักยาวก็ให้ผลผลิต สามารถที่จะเก็บมารับประทานและก็นำไปขายได้แล้ว ซึ่งข้อดีของถั่วฝักยาวก็คือ สามารถเก็บผลผลิตได้ทุกวันต่อเนื่องไปเป็นเดือน สอง เดือน ทำให้ตนเองนั้นนอกจากจะมีถั่วฝักยาวไว้รับประทาน เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวแล้ว ยังมีรายได้อย่างงามจากการขายถั่วฝักยาวอีกด้วยครับ
สัมภาษณ์นะครับ เห็นว่ามีปลูกบักทั่วฝักยาว
ครับ
ครับจังที่เห็นถือในมือนี่
ครับนี่ล่ะ
ครับครับครับ
มีมีบักเขือก็ต้องมีบักพริกมีบักพริกแล้วก็ต้องมีบักถั่วครับ
อืมครับครับ
นี่ล่ะประกอบกันสามอย่างนี่ก็คือ
ครับ
โอเคเลยครับเฮ็ดจั่งใดก็ขายนำบ่ทัน
อืม
นี่ล่ะ
ปลูกจังไหนครับปลูกบักทั่วนี่ครับ
ปลูกคือก็คือเราต้องเตรียมดินให้มันได้ซะก่อนครับ
ครับ
แต่ว่าอั่นผมนี่เฮ็ดแบบฟ้าวๆไหมครับ เตรียมดินบ่ได้ปานใดจั่งว่าต้นบ่สมบูรณ์ปานใด
ครับ มาปั่นงามป่านนี้
ครับ
ครับเตรียมดินนี่คือไอ้ใส่หยังปุ๋ยคอกนี่ฮะ
ต้นบ่สมบูรณ์ ก็บ่ได้ใส่หยังหรอกครับ แต่ว่าอั่นเราไถดินปั้นดินให้มันนวลซะก่อนครับ
อ๋อไถปั้นดินให้มันร่วน
นั่นล่ะ แม่นปั้นให้มันนวลๆบัดนี้
หากเขาจะได้หาอาหารได้อืม
ครับ อันนี้ดินมะโรกโปกเปกมันมันห่างกันไปบ่ได้ไหมครับ
ครับ ครับเอาพอได้แล้วเขาเขาเขาเอาต้นพันธุ์มาใส่หรือเอาเม็ดครับ
นั่นล่ะ เอากล้าเม็ดครับซุมนี้ครับซื้อเม็ดพันธุ์กระป๋องมาปลูกครับ
เอากาเม็ด เอาตัวเม็ดมาครับ
แม่นครับ
ใช้หลุม
ใส่หลุมครับ
อ๋อจังจะไอหลุมหนึ่งใช้จักเม็ดครับผม
ก็หลุมละสามเม็ดครับ
หลุมมาสามเม็ด
แม่นครับ
ห่างกันหลายปานไหนครับแต่ละหลุม
ห่างก็แล้วแต่เราสิปลูกครับนั่นล่ะเรากำหนดบ่ได้
อืมของของของเฮาของเฮานี่จักจักจักเท่าไหร่ฮะ
ก็บาง
เครื่องเมตรได้ปะ
บางอันนั่นก็สิแปดสิบล่ะครับอย่างต่ำแปดสิบเก้าสิบ
แปด แปดสิบเก้าสิบเซน
แม่นครับ
อืมประมาณนี้
นั่นล่ะ ประมาณนี้
อืมครับครับครับ
อันซุมนี้มันตายซื่อ
เอาพอจักจักเดือนครับมันมันมันจีใหญ่ขึ้นมาพอดีเฮ็ดข้างผมเฮ็ดข้างนั่นน่ะ
บักถั่วนี่สองเดือนกว่าๆอยู่ครับ
อ๋อสองเดือนกว่า
ครับสองเดือนกว่าๆ
แล้วก็เอาไม้ไผ่มาไม่ผมเฮ็ดเป็นซุ้มสามเหลี่ยมหรือไอ้หรือเสือก
ไม่ไหมครับ อันนี้ตะไคร้ตะไคร้สำเร็จซื้อตลาดครับ
เสือก อ๋อ อ๋อตะไคร้สำเร็จเป็นตะไคร้เสือก
แม่นครับแม่นตะไคร้เสียบ
นะครับแล้วก็มาผูกพักไอ้ผูกกับไม้ไผ่
แม่นครับผูกกับไม้ไผ่
อ๋อครับ แล้วให้ให้ไอ้ต้นมันไต่ขึ้นไป
แม่นครับ อันนี้ก็คือลงทุนต่ำครับของหมู่นี่ลงทุนต่ำ
อ๋อ ครับ ไม้ไผ่ของเฮา
ครับอยู่กับการดูแลเรา
อื
ว่า
ม
สิให้มันได้อายุดนปานใดอยู่กับเราดูแล
ครับ
ครับ
พอมันไต่ขึ้นไปแล้วมันจะให้หน่วยบ่ครับเนี่ย
แม่นครับเวลามันเท่าเคี้ยวขึ้นไปนี่หน่วยมันสิย่อยลงงามไหมครับนี่ล่ะ
อืม อืมครับครับครับ
เป็นหยังจังเฮาจังเฮ็ดข้างขึ้นสูงอาศัยว่าหน่วยมันเฟียลงงามไหมครับ
ครับ ครับครับครับปลูกจักเดือนครับจังสิได้หน่วยครับนี่
นี่ล่ะ ก็เอาสองเดือนครึ่งครับ
สองเดือนครึ่งไว้ประมาณประมาณหกสิบเจ็ดสิบมื้อตัวนี้
นี่ล่ะ แม่นสองเดือนครึ่งเพราะว่าหนึ่งบักถั่วนี่อายุงานการเก็บของมันนี่มันสิได้ดนไหมครับ
อืมครับ อ๋อครับครับ
ได้เป็นเดือนสองเดือนพุ่นนี้เฮาน่ะ
เก็บซุมื้อ
ครับเก็บซุมื้อ
อืมครับครับ
นี่ล่ะ เพราะว่าเราซื้อมาป๋องหนึ่งสองร้อยกว่าบาทก็ถือว่าสุดคุ้มแล้วนะ
ครับแล้ว อืมครับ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 
นั่นล่ะ น่าเฮ็ด
เอาเอาเอายังบำรุงเพิ่นครับ
ก
หมายถึงว่าให้น้ำตลอดบ่เบิ่งจังได
็ ให้น้ำก็แล้วแต่เราสิให้ไหมครับ
เอาวัด
อันนี้ผมห่วยบ่แม่น
เบิ่งจังไดฮะแล้วแต่ให้หมายถึงให้ดินมันซุ่มเบิ่งจากดินเดี๋ยวฮะอีจังไดฮะ
แม่นครับเบิ่งจากดินถ้าเกิดว่าเราก็เบิ่งจากต้นมันนำว่ามันเหี่ยวบ่
อืม ครับ
อันคันมันบ่เหี่ยวเราก็ปล่อยเลยคันดินเรายังซุ่มอยู่
ครับ
คันให้หลายเกินบางเที่ยมันก็บ่มักเด้น้ำครับนั่นล่ะ
อ๋อครับครับครับใหญ่มันซุ่มโพด
ครับอย่าให้มันเกินโพดคันเกิดโพดก็สิเกิดเชื้อราในดินไหม
อืม ครับ
นั่นล่ะ
เอาหยังมาบำรุงต้นเพิ่นบ่ครับบำรุงให้ให้เพิ่นให้เพิ่นเกาะหน่วยให้เพิ่นออกหน่วยหลายๆจังซี่แหม
บำรุงก็คือ ใส่ฮอร์โมนแหละครับฉีด
ครับครับ
ใส่ฮอร์โมนฉีดคือเก่าล่ะครับแบบเดียวกันกับบักพริกบักเขือตัวเดียวกันครับ
ครับ ก็คือเอาไอ้ไอ้ฮอร์โมนนม
แม่นฮอร์โมนนมสดเอ็มร้อย
ครับ
นี่ล่ะเวลามันออกมานี่อย่าลืมนมสดนมเยี่ยวแดงเฮานี่
ครับ
อันบางเที่ยคนก็สิบ่รู้จักไหมครับสิแนะนำกัน
ครับ ครับ
มันสิเฮ็ดให้บักถั่วนี่กรอบหวานไหมครับผิวสวยครับนี่ล่ะ
อื มแล้วมันมันออกหน่วยดกนำ
ครับ
อ๋อครับครับ
คือเอ็มร้อยนี่ที่เป็นตัวให้อันควร มันจับดีไหมครับควรดอกมันนี่
อื
นั่นล่ะสิบ่เฮ็ดให้มันร่วงง่ายไหม
ม ครับครับก็คือเครื่องดื่มไอ้
นี่ล่ะ อ่าชูกำลังเขาเนี่ยครับแม่น
ชูกำลัง มันสิช่วยให้ขวดมันมันมันจับดอก
แม่น
แล้วก็ฮอร์โมนพวกนมสดพวกหยังเนี่ยผสมเข้าไป
ครับ แม่นครับ
ครับครับผสมนี่ผสมน้ำผสมหยังบ่ตัวฮอร์โมนนี่
ผสมอัน น้ำยี่สิบลิตรครับ
อ๋อครับ
เอ่ออันเอ็มร้อยเฮาสองฝาสามฝาก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ
บาดนี้ผงชูรสเฮาซ้อนแจงหนึ่ง
ครับ
ครับบาดนี้น้ำเศร้าเขาเฮานี่จักลิตรหนึ่งก็ได้ครับนั่นล่ะ
อืมแล้วนมล่ะฮะ
นมนี่ก็เอาลงเป็นเป็นกล่องเลยก็ได้ครับ
อ๋อเป็นกล่องหนึ่ง
ครับขอแต่ว่าเป็นนมสดแม่นครับ
บัดนี้มาฉีดเลย อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเที่ย นั่นล่ะ
อืมใหญ่ดีแต่นาย
มันก็เฮ็ดให้ผิว
ครับ
ทั่วงามครับแล้วก็กรอบหวานครับ
มันมันเกาะดีนะบ่ฮะ
ครับก็ดี
อืม
นี่ล่ะ
ครับ
ก็ดี
ครับครับครับอ๋ออ๋อตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เฮ็ดนี่เอาไปขายใส่หรือว่าเอากินอยู่บ้านครับเนี่ย
นี่ล่ะ เอาขายน้ำมันพื้นบ้านเฮาล่ะครับแต่นี่ก็บ่พอขายให้กับอันไทบ้านอยู่ครับ
อ๋อครับ เอาเอาเอากำนี่กำจักบาทนี่
อันนี้กำละสิบบาทครับ
อ๋อสิบบาท
ครับ
ปรากฏว่าขายบ่ทัน
ขายบ่ทันครับเก็บขายบ่ทันครับ
อืมคุ้มค่าเล่นบ่ครับ
<laughs> คุ้มค่าครับ
เพราะว่าผมเห็นเนี่ยใช้พื้นที่ว่าหลายเพราะเป็นแถวแปลงยาวเข้าไป
ครับพื้นที่บ่หลาย ครับ
อืม
บ่พองานหรอกครับ
ครับ
พื้นที่ <laughs> ครับ
แล้วก็เก็บได้ยาวนาน เก็บได้เป็นจักเดือนสองเดือนได้บ่ฮะสองสามเดือนได้บ่ถั่ว
โอ้ยได้อยู่เดะครับคันเราเตรียมดินได้แต่เริ่มแรก
อืม อืมครับ
ได้อยู่เดะครับ สองเดือนนี่ก็ได้
ครับครับ
เพราะว่าหนึ่งพอต้นเนี่ยมันสิออกดอกไปเรื่อยไหมครับอยู่กับฮอร์โมนเราฉีดเรื่อยๆไหมครับ
ครับ ที่สำคัญเก็บได้ซุมื้อ
เก็บได้ซุมื้อครับ
ครับ
นี่ล่ะ
ปลูกซ้ำนี่ก็มื้อหนึงก็ได้ ยังกี่ไร่กันร้อยสองร้อยยืนมาครับ
แม่นครับ
เพราะเพราะเพราะว่าแป๊บเดียวกำนึงเลยไหม
แม่นครับแป๊บเดียวกำหนึ่งครับ
ยางเก็บก็ก็จีสุดไหม อืมครับ
อันเฮาก็รวมหมดทุกสิ่งอย่างมันก็
ก็หลายเติบอยู่
ครับก็พอได้ใช้อยู่ครับก็พอได้ใช้อยู่ครับ
<laughs> ครับครับเอาเอาถ้าพี่น้องสนใจอยากมาศึกษาเรียนรู้
ก็ศูนย์
หรือว่าจากโทษถามครับ
ศูนย์สี่สามสี่หนึ่งแปดเจ็ดเก้าสองแปดครับ
ครับครับเฮาบ้านบ้านไหนครับเนี่ย
ครับ บ้านคำบอนหมู่สามครับ
ครับผม
หน้าโรงเรียนคำบอนครับทางเส้นที่ขึ้นบ้านไทยเจริญครับ
ครับตำบลยางอุ้มเนาะ
ตำบลยางอุ่มครับ
ครับอำเภอ
ท่าคันโท
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับกาฬสินธุ์เฮานี่แหละครับ
ครับครับครับอ่า